Bring the boys out. Yeah, you know.
คุณต้องให้ความใส่ใจเยอะไหมคุณต้องดูแลมันใกล้ชิดขนาดไหน
คือจริงๆ ผักพวกนี้
อาจารย์บอกยิ่งกว่าเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเลี้ยงปลาอีกอะ
ใช่ครับเป็นเป็นผักแล้วยิ่งผักพวกนี้มันค่อนข้างจะบอบบางต้องดูแลยากแต่เราก็พยายามใช้เทคโนโลยีมาช่วยนะครับ
อืม อืม
ให้ดูแลให้น้อยที่สุด
ถ้าเราทำเองต้นทุนมันก็ ก็ต่ำลงมาหน่อย เพราะคนที่เขาขายผักหนูเขาก็ต้อง ต้องเอากำไร อะไรที่มันเป็นของดี เรากินดีคนอื่นเขาก็ควรจะต้องกินดีด้วย
몇 번이고 일어나 날카롭게 멋지게 이런 내
อย่างที่ผมบอกคือผมทำเองหมดเลยงั้นต้นทุนจะถูกกว่าคนอื่นทำเล็กน้อย
ครับ
ของผมก็ประมาณสองฝั่งเนี่ยหมดไปประมาณ
Bring the boys out. Girls' generation make you feel the heat. 전 세계가.